ช่วง ไส้กรอกอร่อย ไว้ใจเรา สวัสดีครับ วันนี้นะครับอยากจะนำข้อมูลที่ทางไส้กรอก AFM ได้ค้นคว้าแล้วก็ส่งมาให้นะครับ ไส้กรอกของประเทศแถบเมดิเตอร์เรเนียนจะมีลักษณะแข็งและแห้ง เพื่อไม่ให้ไส้กรอกบูดเสียได้ง่าย ในอากาศร้อนแถบนั้น ส่วนไส้กรอกของสกอตแลนด์นิยมยัดไส้ด้วยข้าวโอ๊ตมากกว่าจะใช้เนื้อหมูหรือเนื้อวัว ไส้กรอกที่เป็นที่นิยมกันมากที่สุดประเภทหนึ่งในเยอรมนี คิดค้นโดยชาวเมืองแฟรงก์เฟิร์ต จึงมีชื่อเรียกว่าแฟรงก์เฟิร์เตอร์ หรือที่เรียกสั้นๆว่าแฟรง มีขนาดหนา นุ่ม ใส่เครื่องเทศและลมควันอย่างดี มีรูปร่างโค้งเล็กน้อย คล้ายรูปร่างของสุนัขดัชชุน จนบางคนเรียกไส้กรอกประเภทนี้ว่าไส้กรอกดัชชุน เล่ากันว่าผู้คิดไส้กรอกประเภทนี้เลี้ยงสุนัขดัชชุนไว้ตัวหนึ่ง จึงเกิดความคิดว่าไส้กรอกที่มีรูปร่างเหมือนสุนัขตัวโปรดนี้จะเป็นที่นิยมของตลาดด้วย ขอบคุณข้อมูลจากไส้กรอก AFM นะครับ รักครอบครัวซื้อไส้กรอก AFM ไปฝากครอบครัวครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมและพี่ตุลชัยนะครับ ทีวีออนไลน์นะครับ วันนี้นะครับ AFM สัญจรนะครับบริษัทขายไส้กรอก AFM นะครับและบริษัทตราหมูอร่อยตราพีพ็อกนะครับตรามีของเรานะครับ วันนี้ทีมงาน AFM ได้มาสัญจรจัดทอดชิมที่ตลาดสดแม่จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ วันนี้นะครับได้มีโอกาสมานั่งกินอาหาร breakfast ตอนเช้าๆนะครับ ที่รีสอร์ทแห่งหนึ่งสวยงามมากครับ ห้องพักก็สะอาดสะอ้านราคาไม่แพงนะครับ วันนี้นะครับเนี่ยครับที่เห็นอยู่นี่ครับไส้กรอกไก่อร่อยไว้ใจเรานะครับ กินกับขนมปังและไข่ดาวสองฟองแล้วก็มะเขือเทศนะครับนี่อร่อยมากนะครับ โอ้นี่แหละครับ อยากเชิญชวนท่านผู้ชมและลูกค้าทุกท่านที่สนใจไส้กรอกตรา AFM เนี่ยซื้อไปทานได้ที่บ้านหรือ breakfast อย่างผมด้วยนะฮะนะครับ ผมแนะนำตัวนิดนึงครับ ผมปรีดีสร้างแก้วครับ ผู้จัดการฝ่ายขายและการตลาดของบริษัท AFM ขายไส้กรอกไก่อร่อย ไว้ใจเรามานานแล้ว 18 ปีนะครับ แล้วก็ตัวสินค้าดีๆของเราที่ไก่อร่อยไว้ใจเราเนี่ยครับ ติดตลาดมาแล้ว 5 ปีซ้อนขายดีอันดับหนึ่งโดยจากคำยืนยันจากลูกค้าทั่วประเทศขายดีอันดับหนึ่ง5 ปีซ้อนแล้วนะครับขอฝากไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
กลมกล่อมถึงใจ ใส่ใจทุกราย
สวัสดีครับนี่แหละครับพี่น้องชาวจังหวัดแม่ฮ่องสอนทุกท่านนะครับทีมงานของเรานะครับสามหนุ่มสามมุมสามหนุ่มสามมุม
สั่งตอนนี้สิเอาให้ไวเอาให้ไว
สามหนุ่มสามมุมของเรานะครับมีแต่หนุ่มน้อยๆทั้งนั้นนะครับวันนี้สู้กับแดดนะครับโดยเฉพาะผู้จัดการของผู้จัดการมงคลเนี่ยสู้เต็มที่ เพื่ออะไรครับ เพื่อองค์กรนะครับ ทางก็ลำบากแดดร้อนก็แดดร้อนจัดตั้งแต่7 โมงเช้าตอนนี้5 โมงเช้าแล้วนะครับ ก็จะกลับแล้วนะครับ ก็จะอำลาชาวจังหวัดแม่ฮ่องสอนไปทำงานที่อื่นต่อนะครับ เพราะตอนนี้ก็ทอดชิมของชิมก็หมดแล้วของขายก็เกือบหมดนะครับ วันนี้ขายรวมๆก็ประมาณ 500 แพ็ครวมทุกอย่างนะครับ ต้องขอบคุณผู้จัดการสุวิทย์ด้วยผู้จัดการมงคลด้วยนะครับ ที่มาวันนี้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ โอ้เป็นภาพสวยงามมาก เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ดีนะครับ ภาพสวยงามมากครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ โอ้โห นี่แหละครับ น้ำใจพี่น้องชาวจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ เมื่อกี้ผมว่าจะอำลากลับแล้วนะครับ ของใกล้จะหมดแล้ว ทีนี้เอาออกมาจากตู้เย็นอีกชุดหนึ่งนะครับ ยังขายต่อเนื่องครับ ขายต่อเนื่อง เพราะอะไรครับ เพราะทนความอร่อยไม่ได้นะครับ ของเรานะครับ สินค้าเราซื้อปุ๊บรับปั๊บซื้อปุ๊บรับปั๊บตรา AFM นะครับ ตรา AFM หมูอร่อยตราพีพ็อกและไส้กรอกTRK ด้วยครับ ซื้อปุ๊บรับปั๊บรับผ้ากันเปื้อน ซื้อแพ็คใหญ่แถมแพ็คเล็ก นี่แหละครับ แม่ค้าเรียกร้องขอต่ออีกครึ่งชั่วโมง ทีมงานเราก็ดีใจจัดให้ครับ โดยสามหนุ่มสามมุมนะครับสามหนุ่มสามมุมสี่หนุ่มนะครับสี่หนุ่มโอ้ผู้จัดการสวิทย์ผู้จัดการมงคลผู้ช่วยผู้จัดการโอ้ก็จัดเต็มที่ครับ จัดเต็มที่ แม่ค้าขอเวลาครึ่งชั่วโมง จัดไปเลยครับ จัดไปเลยครับ
ไส้กรอกร้อยอร่อยต้อง AFM กลมกล่อมถึงใจใส่ใจทุกรายละเอียดผู้บริโภครับรองปลอดภัย
ขอบคุณครับ เราไม่เหนื่อยไม่เหนื่อยไม่เหนื่อย เราไม่ร้อนไม่ร้อนไม่ร้อนนะครับไม่ร้อนเลย
พัฒนาครบทุก
สวัสดีครับ สาวน้อยแหมมีแต่คนสวยๆเลย มาจากไหนครับเนี่ย มาจากเขาไหนครับ มาอยู่อำเภอขุนยวมไหมวันนี้มาจากทีมไส้กรอก AFM ของเรานะครับ เราต้องสร้างความครื้นเครงเนี่ยครับไม่ใช่สาวน้อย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 เท่านั้นเลยเนี่ย อันนี้ก็17อันนี้18 19 20คุณพี่คนนี้23นะครับ เรามาออกกำลังกายพร้อมกันนะครับ ไก่รอยไว้ใจเราครับคุณพี่เอาเลยเฮ้
จ๊าดถึงใจ รมควัน ถูกใจ
คุณแดงมาคุณแดงมา ยกมือหน่อยครับยกมือหน่อยครับออกกำลังกายครับจะได้แข็งแรงยกมือหน่อยคุณแม่ยกมือหน่อยยกมือหน่อยยกมือหน่อยไม่ต้องอายครับไม่ต้องอายผมยังไม่อายเลยครับผมยังไม่อายเลยผมก็หนุ่มน้อยเหมือนกันผมอายุปีนี้34ขอเชิญนะครับขอเชิญนะครับขอเชิญครับ ขอบคุณครับ
ไส้กรอกร้อยอร่อยต้อง AFM กลมกล่อมถึงใจ ใส่ใจทุกรายละเอียดผู้บริโภครับรองปลอดภัย พัฒนาครบทุกรสชาติ อร่อยจัดจ้านที่สุดอย่าบอกใคร จะไปเลยชุดใหญ่ไฟกระพริบโทรสั่งตอนนี้สิเอาให้ไวเอาให้ไวรมควันหรือสอดไส้ชีสอร่อยแบบนี้จะเลือกยังไงแวมไพร์ตามมาติดติดจี๊ดจ๊าดอย่างนี้ต้องทนให้ไหวเยิ้มเยิ้มต้องจัมโบ้ชีสยกไก่ก็มีจะเลือกอะไรจะเอาไงเอาไงดี
ออกกำลังกายแม่มาด้วยกันมาเต้น
AFM yeah ปลอดภัยรับประกันคุณภาพพอใจ พีพอเลือกมากมายจะเลือกรสไหนจัดไปจัดไป
อำเภอขุนยวมครับอันนี้นะครับสาวน้อยอำเภอขุนยวมเต้นกับหนุ่มน้อย AFM ครับ
สาวน้อยสาวน้อยมาเต้น
หนุ่มน้อยสาว หนุ่มน้อย AFM เต้นกับสาวน้อยอำเภอขุนยวมครับนี่แหละครับของเราเนี่ยมันต้องเขินๆอย่างนี้นะคุณแม่นะ
รับรองเรื่องอร่อยไส้กรอกที่ดีต้องเลือกพีพอ
โอ้โหอายุก็น้อยสาวก็สวย
เนื้อหอมวันละมุนลิ้นเยอะเลยเกินไปแล้วก็รีบไปก่อน
เจอหนุ่มน้อย AFM เต้นกันใหญ่เลย
ทางนี้หรือทางนี้ก็เลือกไม่ถูกความอร่อยพีพอก
เอาออกกำลังกายหน่อย เอาลงนิดนึง
มาเรามากินไส้กรอกโอ้โหต้องลองไส้กรอกพีพอก
พีพอก พีพอก พี พอก พีพอก
ไส้กรอกเนื้อหมู
ขอบคุณครับ
อร่อย
สวัสดีครับคุณลูกค้าแหมมาเป็นคู่นะครับเนี่ยเขาเรียกแพ็คคู่ ผู้ชายก็รอ ผู้หญิงก็สวยเหมาะสมกันจริงๆวันนี้ไม่กินไส้กรอกหมูตะวันของเรานะครับหมูตะวันหมูตะวันตราพีพอก กินแล้วอร่อยนะครับลองกัดดูสิครับ ผู้ชายกัดด้วย เอาทีนี้เอาใหม่ลองผู้ชายป้อนผู้หญิงผู้หญิงป้อนผู้ชายดูสิ เอาหน่อยไขว้กันหน่อยไขว้กันหน่อย ขอความร่วมมือหน่อย มงคลเอาใหม่ครับเอาใหม่คนพี่เอา ผู้หญิงป้อนผู้ชายผู้ชายป้อนผู้หญิงไขว้กันไขว้กันไขว้กันเอาใหม่เอาไขว้กันหน่อยไขว้กันหน่อยว่าจะอร่อยไหมนับหนึ่งหนึ่งสองสามเอ้ยน่ารักจริงๆเลยชาวแม่เสรียงเนี่ยเป็นไงบ้างหมูตะวันเอาของเราอร่อยไหม อร่อยนะซื้อไปเลยครับ2 แพ็คแถมผ้ากันเปื้อน1 ผืนนะขอบคุณครับสวัสดีครับ
AFM เย้ AFM เย้ AFM เย้ ไส้กรอกไก่อร่อยไว้ใจเรา